สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจมงคลคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแม่มดมาแล้วจ้านะคะ วันนี้นะคะเช่นเคยนะคะมดจะนำ Eco car ราคาน่ารักผ่อนเบาๆ ไมล์น้อยๆนะคะ มาให้แฟนเพจทุกท่านได้รับชมเช่นเคยนะคะ ตรงนี้นะคะที่มดยืนอยู่เป็นสำนักงานใหญ่ของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อุบลราชธานีนะคะ ซึ่งขอแจ้งนิดนึงนะคะสำหรับสาขาของเราที่มีอยู่ทั้งหมดนะคะ ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมด 5 สาขานะคะ สาขาที่ 1 ก็คือตรงนี้ตรงที่มดยืนอยู่นะคะ ก็คือสำนักงานใหญ่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ สาขาที่ 2 จะอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญนะคะ สาขาที่ 3 อยู่ที่อำเภอตะการพืชผล สาขาที่ 4 อยู่ที่อำเภอเดชอุดม ซึ่งก็เป็นในโซนของจังหวัดอุบลนะคะ แต่สาขาน้องใหม่ของเรานะคะ ก็คืออยู่ที่จังหวัดกรุงเทพมหานครนะคะ ก็คือสาขารังสิตนะคะ ที่เพิ่งเปิดใหม่นะคะ ตอนนี้นะคะเรา ใกล้ที่ไหนก็คือไปที่นั่นได้เลยนะคะสำหรับ ตอนนี้มงคลคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ขายทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าสะดวกยังไงก็คือ ติดต่อได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ไปน้องออยเดี๋ยวเราพาไปชมสุดหล่อคันนี้กันเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ Mitsubishi นะคะ Mirage นะคะ 1.2 GLX นะคะโมเดล 2018 คันนี้เลยนะคะ ที่ภูมิใจนำเสนอให้แฟนเพจทุกท่านได้รับชมกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ชม ด้านหน้าก่อนแล้วก็รอบๆคันกันก่อนนะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX คันนี้นะคะ เป็นโมเดล 2018 นะคะ ราคาเดี๋ยวขออุบไว้ก่อนเดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวแจ้งราคากันนะคะ เดี๋ยวน้องออยพาชมรถเลยค่ะ กระจังหน้านะคะ ตัวนี้อย่างที่เราบอกนะ รถสีดำเนาะกระจังหน้ารังผึ้งสีดำเพิ่มความสปอร์ตแล้วก็หล่อสุดๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ดูกันได้เลยนะคะกระจังหน้าเขาก็จะคงความเป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ตัวนี้นะคะ พร้อมไฟ daylight ด้วยนะน้องออย ไม่มีตัดหมอกแต่มีไฟ daylight ให้นะคะส่องเข้าไปใกล้ๆนะคะ ตรงนี้ให้ลูกค้าได้รับชมกันด้วย พร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ด้วยนะคะสำหรับ คันนี้เนาะมา เดี๋ยวเรามาชมภายในกัน อย่างที่แจ้งไปนะคะ ก็ มิตซูบิชิเนาะเขาก็ ดีไซน์ในเรื่องของความเป็นวัยรุ่นนิดนึง ภายในออปชั่นทุกอย่างให้ครบหมดนะคะ ด้านข้างตกแต่งด้วย piano black เช่นเดิมพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มปรับ ฟังก์ชันของเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็รับวางโทรศัพท์มาให้ด้วยนะคะ แล้วสิ่งที่อยากนำเสนอเลย ซูมเข้าไปเลยค่ะที่ไมค์น้องออย อย่างที่เราบอกนะคะ รถเรา รถปีใหม่ๆ ไมล์น้อยๆ ราคาน่ารักน่ารักนะคะ ต้องที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์เลยนะคะ ไมล์อยู่ที่ 4,391 กิโลเท่านั้นเองนะคะ มาอยู่ที่ 10,000 ใส่ 4,391 กิโลสำหรับรถโมเดล 2018 นะคะ ใช้งานน้อยมากๆนะคะ ฟังก์ชันก็มีหน้าจอตัวนี้ให้มาครบเหมือนกัน touch screen 6.2 นะคะ รถใหม่ออกห้างป้ายแดง book service ครบเช่นเคยนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเข้าศูนย์บริการของมิตซูได้ทั่วประเทศเลยนะคะ ตัวนี้ ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะน้องออย เปิดให้ กว้างขวางนะคะ ก็จะคงสไตล์เป็นเบาะผ้านะคะเบาะผ้าสีดำนะคะ จะเป็นตัดสีเทาๆนิดนึงนะคะ ในคลิป ของลายนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหลังก็กว้างขวางนะน้องออย ไม่แคบนะคะ ตัวนี้นะคะ สามารถเหมือนกับว่าคนตัวใหญ่ก็สามารถนั่งได้สบายนะคะ ก็ไม่อึดอัดนะคะ ตัวนี้ เดี๋ยว แจ้งราคากัน ทุกคนด้วย อยากทราบราคากันแล้ว เดี๋ยวเราจะไปชมห้องเครื่องกันด้วยด้านหน้านะคะ แจ้งราคากันเลยดีกว่าก่อนไปชมห้องเครื่องนะคะ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX คันนี้โมเดลปี 2018 นะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ 329,000 บาทนะคะล็อตนี้นะคะมา ด้วยกันทั้งหมดประมาณ 10 กว่าคันเนาะแต่ราคาก็จะแตกต่างกันไปตามรุ่นนะคะ ก็คือจะอยู่ที่ประมาณ 329 339 349 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะอยู่ใน rate นี้นะคะ ซึ่งก็จะเป็นรถโมเดลปี 2018 ปี 2019 ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมห้องเครื่องกันนะคะน้องออยว่า จะสวยงามขนาดไหน รถปี 2018 นะคะ ความเดิมอะไรอยู่ตรงไหนนะคะ น้องออยพาชมได้เลยนะคะ ห้องเครื่องนะคะ บริเวณนะคะดังเดิมๆเหมือนเดิม น็อตไม่เคยขยับนะคะ ตัวนี้นะคะน้องออยจุด mark จากโรงงาน ซูมเข้ามาใกล้ๆให้แฟนเพจได้ชมด้วยนะคะ จุด arc จากโรงงานทุกจุดเลย ยังอยู่ครบนะคะ เหมือนเดิมรถคันนี้ก็คือเป็นสภาพเดิมๆนะคะ สวยงามนะคะ ตัวนี้ 329,000 บาทกับ MITSUBISHI MIRAGE นะคะ 1.2 GLX ปี 2018 นะคะ ตัวนี้นะคะ ความประหยัดน้ำมันต้องยกให้เขาเลยนะคะ 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ ตัวนี้ประหยัดสุดๆเลยนะคะ เติม E20 ได้นะคะสำหรับ MITSUBISHI MIRAGE Eco Car นะคะ เครื่อง 1,200 ซีซีนะคะ ตัวนี้ 78 แรงม้านะคะ ตัวนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง ส่วนมากแล้วที่เราได้มาไม่ค่อยมีสีดำนะน้องออย นานๆจะเข้ามาทีสีดำนะคะ ก็จะมีแอดถาสีดำที่มดรีวิวไปคลิปที่ผ่านมานะคะ ซึ่งก็ ได้มัดจำเรียบร้อยแล้วสำหรับคันนั้นนะคะ ส่วนมิลาดเนี่ยสีดำเองนานๆมาทีนะ ไม่ค่อยมีก็จะมีสีส่วนมากจะเป็นสีเทา สีเทา สีขาวพวกนี้จะมีมาเยอะนะคะ แต่ว่าดำเนี่ยนานๆจะมาทีนึงนะคะ ก็จะมีอีกคันนึงเป็นตัว GLS Limited ที่เพิ่งจะรีวิวไปคลิปก่อนเนาะคันนั้นที่เป็นเบาะหนังนะคะ โมเดลปี 2018 คันนั้นยังอยู่นะคะสำหรับคันนี้จะเป็น GLX นะคะ โมเดลปี 2018 เช่นกันนะคะ ราคาอยู่ที่ 329,000 329,000 บาทนะคะ ตัวนี้ โทรสอบถามมดได้นะคะที่เบอร์ 083-100-6161 นะคะ สงสัยข้อสอบถามหรือเงื่อนไขอะไรต่างๆ ในการเช่าซื้ออาชีพนี้ซื้อได้ไหม เขาเรียกว่าอะไรเพิ่งเข้างานอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ผ่านโปรโน่นนี่นั่น สามารถโทรสอบถามได้นะคะ เรายินดีให้คำปรึกษาทุกๆกรณีเลยนะคะ สำหรับ รีวิวนี้นะคะ หรือคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่นะคะ สัปดาห์หน้านะคะ กับ Eco Car หรืออาจจะเปลี่ยนแนวไปตัวอื่นบ้างช่วงนี้ยังไงเดี๋ยวยังไงจะมานำเสนอให้ชมอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ